เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีรายได้เข้ามาอย่างดี เงินทองสะพัดเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่เรื่องของรายจ่ายมีมาไม่ขาดสายเช่นเดียวกัน การงานเกิดปัญหาติดติดขัดขัดขอความร่วมมือจากใครก็ไม่ได้ แถมยังไม่ได้รับการสนับสนุนบอกได้เลยว่าทำเองดีกว่า ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักต่างฝ่ายต่างดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดตอนนี้อยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามารักและทำความรู้จัก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ การเงิน รับมือซ้ายจ่ายมือขวาได้เงินมาก็ต้องหมดไปในเรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของการงานจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คนทำงานออฟฟิศจะได้สำเร็จตามเป้าหมาย พ่อค้าแม่ค้าก็มีรายได้เป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดีกรีความรักยังแข็งแกร่งเกินร้อย ส่วนคนโสดดวงมาฟ้าเปิดสวรรค์กำลังเปิดทางส่งคนรักมาให้แล้ว สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินเป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็จ่ายเก่งเหมือนกัน ต้องพยายามจัดสรรเงินให้ดีๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณควรวางแผนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้เป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักและดูแลกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดนาทีนี้แหละเหมาะแก่การสร้างฐานะมากกว่าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินยิ้มรับหน้าบานได้เลย มีเงินเข้ามามากมายหลากหลายช่องทาง เรื่องของการงานโดดเด่นเป็นพิเศษ คุณจะเฉิดฉายกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงาน งานเป็นที่ยอมรับ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคุณทั้งสองคนเชื่อมั่นในกันและกันจึงทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงส่วนคนโสดตอนนี้มีเหตุการณ์หลายอย่างที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จึงทำให้คุณไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาในชีวิต สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินคุณสามารถประคับประคองเงินในกระเป๋าของคุณได้เป็นอย่างดี เรื่องของการงาน การงานของคุณไม่เคยคืบหน้าเลย เพราะยังเจออุปสรรคและปัญหาต่างๆอยู่เรื่อย คุณต้องสู้ต่อไปถึงจะชนะ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหัวใจของคุณทั้งสองคนแข็งแรงมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณทั้งสองคนได้ ส่วนคนโสดกามเทพแฝงซ้อนเข้ามาปากกลางใจ แอบไปปิ๊งกังกับใครก็ไม่รู้ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ มีจ่ายออกตลอดเวลา เรื่องของการงาน การงานได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่ทุกในทุกๆด้านสามารถจัดการทุกอย่างได้สำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักทั้งสองคนไม่เคยเปลี่ยนแปลงรักกันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรทำให้คุณแยกจากกันได้ ส่วนคนโสดยังไม่มีอะไรที่ทำให้คุณได้พบเจอรักแท้เลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินหลั่งไหลเข้ามาในทุกทิศทางทำให้สามารถเก็บเงินได้มาก เรื่องของการงาน การงานไม่มีอะไรที่ง่ายเลยสำหรับคุณ แต่จงสู้ต่อไป และพยายามต่อไปทุกอย่างก็จะเข้ามาเอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยิ่งยาวนาน เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็แน่นแฟ้นมากขึ้น ส่วนคนโสดสู้ชีวิตไปก่อนดีที่สุด อย่าเพิ่งรีบร้อนมีความรักเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ